ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by Daylight นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น The Trickster หรือว่าตัวจีอุนตัวละครจากประเทศเกาหลี เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะโหดเลยแหละนะครับ มันสามารถปามีดได้เผื่อใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ ความสามารถของมันเนี่ยก็จะเป็นการปามีดไปใส่ผู้รอดชีวิตปามีดรัวๆเลยนะครับ แล้วก็ที่ผมจะเล่นในวันนี้มันจะเป็นเซตแบบโยนมีดเร็ว คือถ้าแบบบังเอิญเดินไปเจอคนปุ๊บ แล้วผมโยนมีดขึ้นมาปา คือแบบมีโอกาสที่จะล้มได้เลยแบบล้มไวมาก เพราะว่าความเร็วในการปามีดของเราเนี่ย ผมจะใส่ add-on ที่แบบปามีดแบบไวสุดๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะดีแค่ไหนนะ แล้วผมลองเล่นมาสักพักหนึ่งไอ add-on ในเนี้ยมันก็เล่นแล้วรู้สึกสะใจมาก คือแบบมันมากอะ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู add-on นะครับ มันจะมี add-on กระป๋องโซดานะครับ แล้วก็จะมีเอ่อเป็นรูปภาพเนี่ย มันจะเป็นสีเขียวกับสีเหลืองนะครับ ความสามารถของมันเนี่ยก็คืออ่าลดจำนวนมีดที่เราจะต้องปาให้มันได้การปาไวสูงสุดอ่ะ คือเผื่อคนยังไม่รู้นะครับ จีอุนเนี่ย เวลามันปามีดเนี่ย เวลามันปาไปอ่ะ ยิ่งพอเริ่มปา มันจะค่อยๆเร่งเครื่องขึ้น แบบปาครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามมันจะปาช้าใช่ไหมครับ พอยิ่งปาไปเรื่อยๆ ยิ่งปาก็ยิ่งเร็ว เออ ก็อันนี้มันจะมาลดจำนวนในการแบบที่ใช้ในการปาได้ คือแบบยกมีดปุ๊บปาปาปาไปครั้งสองครั้งคือมันปาไวแล้ว จากแต่ก่อนอาจจะต้องแบบค่อยๆโยนไปสามสี่มีดมันถึงจะโยนมีดเร็ว แต่อันเนี้ยก็คือปาไปสองสามทีแล้วแล้วมีดมันก็จะแบบไวมากๆเลยนะครับ โอเค ก็ add-on ก็จะประมาณนี้ ถือซะว่าเป็น add-on ปามีดไวแล้วกัน แล้วก็ perk นะครับ perk เสาขาวปกตินะครับ ผู้รอดอ่าฆาตกรก็ใช้ perk อันนี้เป็นปกติอยู่แล้ว perk meta แต่ว่า patch หน้าจะโดนปรับแล้วนะ ต้องรีบๆใช้นะครับ แล้วก็ล็อกเครื่อง อันนี้ติด meta ตลอดเวลานะครับทำให้ผู้รอดชีวิตปั่นไฟแบบเกิดมาแล้วปั่นไฟไม่ได้ทำให้เขาเดินเกมได้ช้ากว่าปกติ แล้วก็อันนี้ที่ผมจะใส่มาเป็นพิเศษ ก็คือ monitor Monitor Abuse มันก็จะทำให้เวลาที่เราไม่ได้ไล่ล่าคนเนี่ย เสียงหัวใจเราจะเบา แล้วบวกกับตัวละครเราอะเสียงหัวใจมันจะเบาอยู่แล้วครับ ก็วิธีการเล่นในคลิปนี้ก็คือเอาเสียงหัวใจเบาๆเนี่ย เดินค่อยๆย่องเข้าไปหาผู้รอดชีวิต คือกว่าผู้รอดชีวิตจะรู้ตัวผมอะน่าจะอยู่กับผู้รอดชีวิตแบบติดเกือบติดตัวแล้วอะเขาถึงจะรู้ตัวนะครับ แล้วเราก็จะเอามีดไวๆเนี่ยซอยใส่เขาเลย อันเนี้ยที่ผมคิดไว้นะ Monitor Abuse แล้วก็ อ่า Iron Maiden อันนี้เมื่อผู้รอดชีวิตกระโดดเข้าตู้แล้วกระโดดออกมาเนี่ย จะโดนตีทีเดียวล้มนะครับ จะติดสถานะปลอดกำบังนะ ถ้าใครที่ชอบหลบตู้อย่างเงี้ยหลบไม่ได้เลย แล้วก็มันจะส่งผลให้ฆาตกรเปิดตู้ล็อกเกอร์ไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย อันนี้ผมเอามาเปิดเก็บมีดเฉยๆนะครับ ตัวละครตัวนี้ต้องไปเก็บมีดที่ตู้ล็อกเกอร์นะ ก็ได้ประโยชน์สองอย่างเลยก็คือเก็บมีดจากตู้ล็อกเกอร์ได้ไว แล้วก็ถ้าผู้รอดชีวิตไปหลบตู้ก็จะโดนตีทีเดียวล้มนะครับ เนียนตู้ก็มีโอกาสที่จะโดนตีทีเดียวล้มเลย โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันในเกมเลย ด่าน Suffocation Pit ด่านหลุมหายใจไม่ออก ไม่ค่อยโอเคสำหรับตัวนี้นะครับ เพราะว่าตรงกลางมันกำแพงเยอะไปหน่อย ไอ้ตัวนี้แพ้กำแพง แต่ว่าก็ได้อยู่แหละ ถ้ามันไม่ได้อยู่ตรงกลางนะ ถ้าเจอริมๆเนี่ยก็มีโอกาสที่มันจะโดนเราปารัวๆแล้วล้มได้เลย เดี๋ยวผมขอเช็คฝั่งนี้ก่อน ต้องดูให้ดีๆ บางทีผู้รอดชีวิตมันแอบเกิดอยู่ฝั่งนี้ แล้วเราเดินไปอ่ะ มันจะเสียเครื่องปั่นไฟฟรี ไม่ต้องรีบมีล็อกเครื่องอยู่ น่าจะอยู่ฝั่งขวาละ ต้องเช็คให้ดีๆ perk monitor เนี่ย ตอนที่เรายังไม่ได้ไล่คนมุมมองมันจะกว้างนะครับ เดี๋ยวพอเราเจอคนหน้าจอมันจะแคบเหมือนเดิม เดี๋ยวคอยดูนะ หายไปไหนหมดเนี่ยเชี่ยแม่ง ไอ้พวกจุด perk บุญไม่ชอบ perk บุญน่ารำคาญ แผ่นหน้าโดน nerf แล้ว เหมือนจะเห็นคนตรงนี้นะครับ อีกามันบิน นี่ไง แล้วดูความไว ไม่โดดด้วย ปาไวมากอ่ะ ตอนนี้คือจะเจ็บแล้วนะครับ จะล้มแล้ว ปาดัก ไวจัดจัด เสาขาวหรือเปล่าตรงนี้ โอเค สวยสวย เริ่มต้นมาได้ดี เริ่มต้นมาได้ดีเลย ล้มตรงเสาขาวด้วย ผมเดา อุ้ยตรงนี้มีกาลั่น ไม่รู้ว่าเขาวิ่งไปปั่นหรือว่าเขาอยู่แถวนี้นะ แต่เสียงหัวใจผมเบามาก มีคนช่วยแล้ว นี่ไง นี่ไง โอ้โห ถึงแล้วเพิ่งจะรู้ตัว เจ็บ เจ็บเลยอ่ะ ปาทะลุรูได้ไหม ลอดช่อง ลอดช่อง โอ้โห คนแม่งเจ็บอย่างไว ถ้าไม่หลบดีๆเนี่ย ฆาตกรเดินมาถึงปุ๊บมันซอยเอาแป๊บเดียวเจ็บเลยนะ ไม่มีรอบวนยาวๆใช่ไหม อันนี้จุด perk บุญ กระทืบทิ้งก่อน โดนแขวนไปแล้วสองครั้ง แต่ว่าเครื่องปั่นไฟยังไม่ได้ปั่นเลย ไม่มีว่ะ เช็คดีๆก่อน เดี๋ยวเติมขวานก่อนนะครับ ไม่ใช่ เติมมีด เติมขวานเฉย เสียงหัวใจเบาๆ มีเปล่าคนแถวนี้ เมื่อกี้เหมือนแบบอะไรแวบๆ แต่ตรงนี้มีแน่นั่งปั่นอยู่ ไม่รู้ตัว ไอ้นี่สปิน แล้วผมปาเร็วไง โอ้โห แพ้นะครับ ตรงนี้แพ้ทางต้องวิ่งยัดไปตีเลย ที่สูงๆแบบนี้ ผมไม่สนผมยัดตีเลย มันดึงเชิงเหมือนกระต่ายไม่ได้นะ สวยครับเตง ล้ม แล้วมันปาไวมาก เฮ้ยเฮ้ยอ่า แนนซี่ แล้วผมมีอันตีไง จะวิ่งไปช่วยเปล่า เดี๋ยวเปิดตู้ก่อน ชิวๆชิวๆแนนซี่ตัดสินใจที่จะไม่ช่วยแล้ว ถ้ามันไปช่วยเมื่อกี้นะ ผมจะตามเข้าไปกดอันตีย้ำเลย แล้วก็ตรงนี้มีคนด้วยอีกหนึ่งคนไปไหน มันมาจากบ้านใหญ่ ไม่ได้มาช่วยว่ะ อันติไม่ได้ใช้นะรอบนี้ไม่เป็นไร เก็บไว้ใช้คราวหลังได้อันติ อุ้มก่อน ห้าเครื่องยังไม่ได้ปั่น ถ้าหลอกไฟมาดีๆแล้วปามีดแบบเน้นๆ เอ้า ไอ้นี่ มีคนอยู่ทางซ้ายมือครับเมื่อกี้เห็นละ ไอ้หมวยนี่อะไร จะใช้โบโล่เหรอ เจ็บ เจ็บเลย เจ็บแน่นอน เจ็บแน่นอน ล้มหรือเปล่า ล้มหรือเปล่า ทำไมคนล้มไวจังวะ <laughs> อันนี้คือแบบมันปาไวเกินปุยมุย มีคนวิ่งมาช่วย เครื่องไม่ได้ปั่นนะตอนนี้ มันปามีดโดนหกครั้งนะ คนถึงจะเจ็บอะ อะไรอะไร โอ้โห เติมก่อนนะครับ ดูผมไปดักคนนะ เมื่อกี้วิ่งเข้าแทงน้ำไปแล้ว ดัก โอ้โห ไปไกลจัดกูไม่ไปแล้ว คนนี้คือตายแล้วป่ะวะ อันนี้ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ซอยเลยครับ แป๊บเดียวเจ็บ แป๊บเดียวเจ็บ เอาไอ้นี่บังเพื่อน จะใช้โบโล่ ได้ดิ ทนมีดได้ไหม ทนมีดได้ไหม อือหือ บอกเลยว่าปาไวมาก มีโบโล่ทำก็วิ่งไม่รอด มีอันตีอยู่ จะได้ใช้อันตีป่ะรอบนี้ไปไหนละ ทางซ้ายนะครับ เหมือนจะคนละคนปะเอด้าหว่อง ล้านตียัด โห ถ้ากระโดดนี่ล้ม สวย เจอตัว ถ้าเจอตัวเนี้ย The Trickster อะ ถ้าอยู่ใกล้ๆมันแล้วเลือกที่จะกระโดดหน้าต่างนะ ผมบอกเลยว่ายังไงก็เจ็บ ไม่เจ็บก็ล้มเลยอ่ะ แล้วเมื่อกี้เปิดอันติ ชิวๆ รอบนี้ชิวๆ มันไปฮิวตรงไหน มีโทเทมบุญ เอ้ยรอยเท้า แล้วผมปาไปก่อนเลย เนนซี่มาทางขวามือ อันนี้วิ่งช่วยเพื่อนนะ อันนี้วิ่งช่วยเพื่อน เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว มันล้มไวมากว่ะ เมื่อกี้มันเพิ่งลุกขึ้นมาใช่ปะแต่ล้ม moonwalk ตีฟาด ไอ้นี่ ไม่รอเปไหม แล้วผมซอย นี่มันเร็ว โอ้เหลือศูนย์แล้ว มีดหมด เติมก่อนก็ได้ โยนไปเลยครับ เรามีสี่สิบสี่มีด เราก็โยนไปเลยมั่วๆ เขาโยน เขาโดนแค่หกก็ล้มแล้ว ปาไปมั่วๆเดี๋ยวก็เจ็บ นี่นี่นี่ มา รอบนี้จูไม่ได้นะครับ จูยากอยู่นะ รอบสั้นๆตรงนี้ถึงมันจะมีไม้ก็ตาม ผมไม่ใช่ตัวแบบ เดินไล่ตีเหมือนเดอะลีเจียนเหมือนไมเคิลพวกนี้ ผมปามีดโยนได้เลย ทะลุ ไม่มีใครปั่นแล้วอะมันจะได้เปรียบตรงนั้นแหละครับ ตรงรอบวนที่มันเตี้ยๆ แต่ว่าถ้าในกำแพงก็ ยังสู้พวกตัวเดินไวๆไม่ได้นะ ตัวนี้เดินช้ามาก ตามกำแพงอะถ้ามันวิ่งเข้ากำแพงก็คือจบ ตรงนี้แน่นอน เอด้ามันมีสปินนะดิ มีสปินแล้วยังไง ผมก็โยน แล้วผมโยนไวมาก โอ้โห เรียบร้อย โล่ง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  มีอันตีอยู่ มันช่วยกันแต่มันอยู่ไกลมากผมไปไม่ทันละ ผมไม่รู้ว่า perk monitor ที่เอามาในรอบนี้มันจะมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่า มันเข้าใกล้คนได้มากกว่าเดิมอะจากที่ผมไม่ได้ใส่อะ แล้วเวลาตัวนี้มันเข้าใกล้คนง่ายๆอะมันได้ปลาฟรี ห้าเครื่องครบไม่ได้ปั่น ยังไม่ได้ฮิวด้วยครับ เอ้า โอ้อันนี้ยอมแพ้ อันนี้ยอมแพ้ แขวนโลด ไม่สนใจว่าใครจะรอดหรือใครจะอยู่ ค่าสามถือว่าชนะ ไม่จำเป็นต้องเก็บสีเสมอไปเปล่า ทำคลิปอะ แต่ถ้าเราโชคดีเราก็จะได้เก็บสีนะ ถ้าเราเจอหลุมก่อน มาตรวจบ้านเล็ก เอ้า หลุมมาหาเอง ไม่จำเป็นต้องเดินไปหา ประตูสองฝั่ง โอ้โห ไกลอ่ะ เราเดินช้าด้วยนะ แล้วผมขี้เกียจเดินไปอีกฝั่งแล้วไง กูเฝ้าฝั่งนี้ เอ้า ออกไปละ ก็สรุปทั้งหมดแล้ว ผู้รอดชีวิตปั่นไฟได้ทั้งหมดศูนย์เครื่อง แล้วเราก็ฆ่าได้สามคนนะครับ โอเคนะ แค่เก็บคนสุดท้ายไม่ได้ เพราะว่าคุมประตูไม่ได้นะ อยากให้ลองไปใช้กันดูนะครับ สำหรับ add-on นี้ปามีดไวมากๆ มาถึงมันจะเริ่มซอยมีดไวจัดๆเลย ก็ยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครเอาไปลองเล่นแล้วแล้วมันดีก็ฝากมาบอกใต้คลิปด้วยว่ามันแบบเอาไปใช้แล้วแบบโหดจัดเลย ใครที่ยังไม่ได้กด sub ก็กดแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาอัพคลิปมันจะได้แจ้งเตือนนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่